สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามาหอดบ้านแล้วมาหอดบ้านแล้วไปบ้านยาอาทิตย์หนึ่งเต็มหมอกกอกพี่น้อง เต็มหมอกกอกอาทิตย์หนึ่งบ้านนี้มาหอดแล้ว มาเบิงสวนน้ำกันพี่น้องฝนตกสุมือโชคดีหลายโชคดีโชคดี เออขี่กระโมยลักของบ่เอาไปเบิดกับโชคดีพี่น้อง อันนี้เบิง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 ข่อยเอามาเสียงไว้นี่เสียงไว้หู้เนาะ เสียงไว้หู้ว่าบ่ให้แดดส่องไหล เพราะว่าอั่น บ่ได้หดมันพี่น้องมาเบิง ผักซี่ล้อมหรือว่าผักลืมผัว แล้วแต่สิเอิ้นแล้วแต่ผู้มักมักซื้อใดก็เอิ้นซื้อนั่นเบิ่งพี่น้องเบิ่งข่อยบ่ได้อยู่กินมันจบว่าเบิ่งความงามของผักซี่ล้อม บัดนี้ถือน้ำฝนบัดนี้พื้นยึเบิ่งพี่น้อง อันนั้นมันเศรษฐีเลี้ยนนอกเลี้ยนในเลี้ยนซ้ำมาปีหวานหางจระเข้ตก ดินกระพองหักกระพองพุ่นน่ะพือวึอยู่ลิ้นมังกร เบิ่งนี่พี่น้อง ข่อยเอามาไว้หู้นี่ถึงน้ำฝนสดชื่นเบิ่งผักเกษตรข่อยสิได้ตัดเนาะกฐินเนาะ กฐินขึ้นทินกฐินริมรั้วบ่แม่นของข่อยเป็นกฐินอยู่กระถางเนาะ กฐินในกระถางพี่น้องเบิ่งนี้ อันนี้ใบอุบะนี่นี่พี่น้องผักขึ้นใบอุบะ แซ่บมาเบิ่งมาเบิ่งนี่ข่อยเอามาเสียงไว้นี่เบิ่งความงาม ของผักซีล้อมผักลืมผัว เป็นดอกพร้อมเป็นดอกเฮาแนวไม่ปลูกก็ได้นี่ เป็นดอกเป็นเม็ด พี่น้องเอ้ยหามาปลูกเด้อกินกับหยังก็แซ่บขัวก็ได้อ่อมก็ได้กินดิบก็ได้เนี่ย กินดิบเนี่ยบ่มีพยาธิเด้กินผักลืมผัวนี่ อัวอ้อมก็ได้บัดนี้สิ่งที่ดีคือว่าหนาวเนี่ยเพิ่นสิรีบอยู่ข้างในหดข้างในลวกอยู่ข้างในบัดนี้พอแต่อากาศเย็นขึ้นมา ขึ้นมาพี่น้อง หามาปลูกคันอยากได้ก็ทักข่อยมาสิส่งไปให้เนี่ยส่งไปเยอรมันแล้ว พี่ใหม่ เออเพิ่นละตีส่งไปอั่นฝรั่งเศสก็ได้เนี่ยส่งไปคือดีคือเก่าพี่น้อง ขึ้น อ่อนซ้อน้ำข่อยบ่พามาเลาะสวนพี่น้อง มาหอดบ้านแล้วเลาะสวน ป้าบัดนี้ไปเบิ่งดอกบักอือสิพาไปเก็บบักอือ ไปเก็บดอกบักอือพี่น้อง กุ๊กกูสวัสดีพี่น้องเอา นี่ ไปเก็บดอกบักอือเออมาเบิ่งดอกไม้สักก่อนพี่น้อง ดอกไม้ดอกกันในแม่ดอกออสตาหอมหอมข่อยเอารูปไปให้ยาเบิ่งอยู่ เดี๋ยวถ่ายรูปอีกก่อนให้ไปให้ยาเบิ่ง มื้อนี้แดดได้ฝนตกสุมือแต่ข่อยไปตกสุมือเลยก็ได้เลยตากผ้านั่น นี่พี่น้อง ดอกออสตาหอมหวยหวย อันนี้คือดอกไม้นะคะ ชมสวนน้ำกัน ดอกไม้ อันนี้อันดีตังเนาะมาเบิ่งข่อยอัน อันนี้ดอกไม้ ดอกไม้ หมูเอาไห้เนี่ยงาม อันนี้บักนาวพี่น้อง บักแตงข่อย หน่วยไปใส่ดูมีหน่วยหนึ่ง ผักอีเลิศเอามาปลูกนี่ขยาย นี่คือผักอีตูมะนาวมะนาวมะนาวกว่างามถือจุลซีสังคอแสง ไปดูซิมีอะไรบ้าง อันนี้ บัวบก เพิ่นว่าจะแกล้งกองแห้งหลายพะนะ ข่อยตาลายพะนะ อันนี้อัน เนี่ยพี่น้อง มาละมาละ ขอบคุณฝนนะคะ ขอบคุณฝนที่ตกให้โดยที่ว่าไม่ได้รบกวนเพื่อนมารดให้เนาะพี่น้องเนาะเพื่อนก็ทำงานคือการต่างคนต่างมีภาระเนาะขอบคุณฝนนะคะโลกนี้สดใสได้พี่น้อง ไปทางใดก็มีแต่ของดีๆ ขนาดมีขโมยมันยังไม่ลักน้ำหอมข่อยเลย <laughs> ข่อยเลยขอบคุณขี่ขโมยเอาไปสิบยูโร <laughs> พี่น้อง เบิงเบิงเบิงขิงซื้อมากินข่อยเอามาเสียบไว้เบิง งามบ่ข่อยสิไปกินกับลาปลามื้อแลงลูกชายมาอีกแล้วเด้อพี่น้อง ลูกชายมาหาแม่อีกแล้ว ช่วงนี้คือรู้สึกว่าลูกฮักแม่คักเด้อ <laughs> มันเป็นน้ำช่วง <laughs> เฝ้ากอบโกยเขาพี่น้องกอบโกยความสุขกับลูกกับเต้าเขาซ้ำเขาบ่มีเมียบัดนั้นไปสิอีสาเมียเขาเป็นแม่ยาพอดี เออยามนี้ก็ให้เขามาหาเฝ้าเฮ็ดแนวกินให้เขา บัดนี้ก็สิไปอิจฉาลูกไผ่ได้บัดนี้ยามเขามักมีเมีย บอกเจ้าของบ่บอกไผมาเบิ่งแตงข่อย ให้จะให้เป็นแม่ยาบ่ดีให้เป็นแม่ยาดี คือเจ้าของถือเนี่ยแม่ยาข่อยดีหลายหลายพี่น้องแต่มาอยู่เด้อ ให้เว้าให้ฟังซะแม่ยาพ่อปู่อาหมู่นี่ ดีดีดีแต่มาอยู่เลย จนเฒ่าซุมื้อนี้เพิ่นก็ดีหลายเทิงยาเฒ่าเทิงนั่นเนาะก็คือว่าเจ้าของโชคดีเนาะพี่น้องเนาะ เฮามีลูกมานำเพิ่นก็บ่ว่าเพิ่นก็เลี้ยงเพิ่นอยากให้ลูกเฮาได้ดีบัดนี้ลูกเฮาได้ดีแล้วก็ซื้อของฝากไปให้เพิ่นได้พี่น้องอันนี้เว้าถึงความดีเนาะความบ่ดีจะไปเว้าหาพี่น้องเอาแต่ความดีให้กันนี่ล่ะ ดีหลาย อาคือกันขอโชคดีหลายเด้อพี่น้อง อืมแต่ว่าอันแนวบ่ดีก็มีจะไปเว้าหาเอาแต่แนวดีๆพี่น้องมาใช้ชีวิตเฮา อยู่บ่โดนก็ตายแล้วละ บ่มีไผอยู่ก็ร้อยปีดอกพี่น้อง ก่อนตายก็เฮ็ดดีทำดีไปเนาะอันแนวบ่ดีเฮาก็ เซาเฮ็ดละ บ่มีไผเฮ็ดดีไปสู่คนดอกเอ้า ก็คือเว้าจังซี่บัดนี้เอ้ามาเบิ่งผักลืมผัว <laughs> เป็นเบิ่งบ่เจ้าเบิ่งฝนตกบ่บ่ได้หดน่ะ เบิ่งฝนตกน้ำท่วมผักบุ้งข่อย อีหยังก็ผักบุ้งหลงเหลงแต่พี่น้องนี่ติฝนตกน้ำท่วมเอามีหน่วยบ่ล่ะ บักแตงพี่น้อง ซื้อบักแตงกัว เบิ่งหน่วยโอ้เอาใบมันออกก่อนเนาะ เอาใบมันออกก่อนเอาใบออก มื้อนี้ เอามาลีเอาเข้าคุมเดี๋ยวก็เสียไปใส่แดดอยู่พี่น้อง หมูบ่ได้เห็นมาหดดีฝนฝนตกขอบคุณฝนขอบคุณฟ้าโลกนี้สดใสเสมอมา ถ้าไปเที่ยวดูไบฝนตกหมูมาหดให้ไปเนาะ พุ่นน่ะเป็นอาทิตย์หนึ่งสิได้เฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่ เอามาหดมันงามตัวพี่น้องป้าบัดนี้มาเบิง มาเบิงอะไรเบิงพุ่นน่ะดินน่ะพี่น้องซื้อดินมาไว้ อันนี้ผักติ๋วฝรั่งเนาะ อันนี้ผักกันพี่น้องภูข้าวนี่ปลูกไว้ได้หลายเด้อ เป็นยาได้อพี่น้องยาแก้มาดอกมะเร็ง พี่น้องเบิ่งข่อยดีใจบ่เคี้ยข่อยสิได้กินบ่เนี่ยหมู่เพิ่นได้กินหน่วยของข่อยตั้งแต่เป็นต้น ข่อยได้บักอื้อหน่วยหนึ่งแมงลีมาดกินตัวบักไงพะนะนี่นี่นี่บักอื้อกำลังเป็นหน่วย ข่อยได้บักอื้อ อันนี้ดอกบักอื้อมาเก็บดอกบักอื้อไปลวกให้ลูกชายกินกับป่นไว้น้อง ข่อยสิเฮ็ดป่นว้ายอีพ่ออีแม่ข่อยเบิ่ง มันมากินจนเบิดบ่แม่นอันนี้หน่วยแล้วติ แมงลิ้นหมามันกินเบิดสุแนวพี่น้องอะดอกบักอื้อนี่ มาหอดเฮียนแล้วขอบคุณทุกพลังใจขอบคุณนั่นพี่น้องเด้อเขามาเบิ่งคลิปเบิ่งนั่นให้เนาะพี่น้องเนาะหนึ่งคอมเมนต์ก็คือหนึ่งกำลังใจเนาะพี่น้องบ่มีหมู่เจ้าข่อยก็ อันก็เฮ็ดคือเก่านั่นล่ะวะ <laughs> แต่ก็ดีดีใจเนาะหมู่เจ้าเนาะ มาเม่นมาให้เบิ่งกันและกันขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอให้หมู่เจ้าโชคดีมีสุขลำๆรวยๆเนาะพี่น้องเนาะ ปรารถนาสิ่งใด แนวใดดีๆก็ให้ได้สิ่งนั้นเด้อปรารถนาสิ่งบ่ดีก็จะให้ได้เด้อพี่น้องเด้อให้ได้แต่แนวสิ่งดีๆเด้ออืม โชคดีร่ำรวยหน่อยได้เงินรางวัลที่หนึ่งก็ให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ กับพี่น้องก็เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเขาก็สาธุเอาน้ำถูกคลิปเด้อพี่น้อง บ่ได้ไปเฮ็ดกะเฮ็ดน้ำพวกเจ้าล่ะไปหาเบิ่งคลิปพวกเจ้า นั่นล่ะ เอาบุญเฮ็ดทานมาให้กันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ โชคดีมีสุขเด้อมาเบิ่งกันคือเฮ็ดว่าติก็เฮ็ดบ่ทุกคนนั่นล่ะพี่น้องแล้วถ้าไผหมานบ่หมานเนาะหากินหมานก็ได้ อันนี้เบิ่ง ปีนี้ดกปีนี้ได้กินหน่วยมากันมาลูก ลูกพีชน่ะพี่น้องเบิ่งนี่ โอ้ยดีใจหลาย มันเสียไปลวกกินกับป่นแขนๆให้ลูกชายนี่ ลวกกับลาบปลากันนั่นค่อยสิลาบปลาดุก ปูน่ะมันมาหากินหอยทากมันมาหากินนั่นนี่พี่น้องดอกมันย้อนมันก็กินได้ได้ปลูกปลูกเด้อดอกบักอื้อนี่ จีก็แซ่บล่ะ เขาสวนเขาสวนพี่น้องเอ้ยมาหอดแล้วก็แต่แลนไต้ใส่สวนเนาะคนมักปลูกก็มีแห้งมักอันใด ก็ปลูกกันนั่นเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ไสก็ปลูก ชีวิตคนเราเนาะ หาอยู่หากินดินล้นไปนั่นแหละพี่น้องก็คือกันกับว่าน่ะ อืมโลกนี้สวยบ่สวยคันเฮามองสวยอ่ะ คันเฮามองบ่สวยก็บ่สวย มูเจ้าว่าบ่ ว่าคือกันล่ะเนาะ อืม มองดีก็ดีเบิดว่าติเจ้าคือเว้าแนวนี้เตะข่อยเบิ่งคลิปพิรดา <laughs> พิรดาว่าโลกมองโลกสวยข่อยก็เลยข่อยก็เลยเออมันความเจ้าพิรดา โลกสวยขนาดบักอื้อยังเป็นดอกข่อยกินอยู่นี่ ไปเที่ยวฝนก็ตกให้อยู่นี่ แม่นอันนี้นกกินได้นี่พี่น้อง ก็ขอบคุณนกมากินเป็นอย่างเฮาได้ฮู้ว่าสวนเฮามันธรรมชาติ สวนเฮาบ่มียาฆ่า ว้ายนี่ดีหน่วยนี่หน่วยน้อยๆเนี่ยพี่น้องเป็นหน่วยแล้วเม็ดหน่วยแล้ว เออได้หน่วยหนึ่งอยู่ เก็บดอกปูอื้อนี่ค่อยเอาไปกว่าสตรอเบอรี่มาเสียงไว้เสียงหุ่ม เดี๋ยวสิไปไว้หมองเก่ามันอยู่ เออได้หน่วยหนึ่งแล้วนะ แมงดินมาอยู่นี่ต้องเอามันออกมา อันนี้ก็หน่วยว้ายอันนี้ก็หน่วยดัวข่อยตรงมาเพิ่มดินนี่ตรงมาเพิ่มดิน หน่วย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 อ่อนๆก็แซ่บปูบักอื้อคุ้มค่าคือกันได้อพี่น้องได้อได้กินชูแนว ได้กินหอดยอด แต่บ่เอายอด นี่ ใส่แกงเห็ดได้สบายได้ แกงเห็ดให้ลูกชายกินกันนะ ผู้ชายคือบ่มักเห็ดพี่น้องลูกชายสิ่งที่บ่มัก กินได้อยู่แต่ว่าสดสองสามคำเสยกินลำไรสิเป็นขาบบ่บ่มักเด้ลูกชาย เปิดเห็ด แม่กินได้ซุมือ ลูกเปิด ได้ปลูกซ้ำนี่ก็ดีใจว่าถ้าได้ปลูกพี่น้องเอ้ย นี่ งามบ่พวกแกว่า ข้อยก็ว่างามอยู่เด้ ไปเบิ่งองุ่นข่อยจักบาทเนาะพี่น้อง ไปพาไปเบิ่งองุ่น ปีนี้เว้ยโลนเต็มดินแม่นแม่งกินหลายได้พี่น้องบ่ได้ฉีดยาเนาะบ่ฉีดยาปลูกธรรมชาติเนาะ หมากแอปเปิลบัดนี้โลนจังซี่เฮ็ดไปเฮ็ดปุ๋ย แม่กระลอกข่อยโลน กระลอกข่อยหลุดหาเสียงมาปลูกกระลอก นี่พี่น้องจ้าองุ่นข่อยน้อยบ่แง่องมุงเองเม่ง เจอจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เห็นมั้ง พูน่ะเบิ่งหน่วยเปียง สิสุกแล้วนี่นกก็มักกินได้พี่น้องจังว่าล่ะว่ามันหากินเนาะหากินคือเฮาเนาะ อืมไปเด้อบัดนี้พี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าเด้อ โชคดีมีสุขร่ำรวยทุกๆท่านจบท้ายด้วยองุ่นนี่ล่ะพี่น้อง บ๊ายบาย